สหรัฐกระชับความสัมพันธ์อาเซียนเพื่อกดดันจีนครั้งใหม่นะครับ ล่าสุดเนี่ยทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีท่าทีที่ชัดเจนมากเลยว่ามองว่าอาเซียนเนี่ยเป็นยุทธศาสตร์สำคัญในการที่จะผนึกกำลังแล้วก็ต่อสู้กับจีน โดยทางรัฐมนตรีต่างประเทศนายแอนโทนีบลิงเคนแล้วก็รัฐมนตรีกลาโหมนายลอยออสตินเนี่ยได้เดินหน้านะครับไปจับมือกับทางอินโดนีเซีย เวียดนาม แล้วก็ฟิลิปปินส์ประเทศในอาเซียนนะครับไม่ได้ชอบสหรัฐแต่ก็ต้องมีสหรัฐเนี่ยมาช่วยคานอำนาจกับจีน อย่างเช่นประเทศเวียดนามนะครับ หลายท่านเนี่ยอาจจะสงสัยว่าทำไมเวียดนามถึงมาจับมือกับสหรัฐ ทั้งที่ก่อนหน้านี้ในสงครามเวียดนามเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยกระทำกับชาวเวียดนามไว้เยอะมากทั้งเรื่องของการทิ้งระเบิด เรื่องการก่อสงคราม การทิ้งฝนเหลือง ทิ้งคราบมลพิษต่างๆ ไว้ที่ทำให้มีผู้พิการมากมาย แต่ทำไมคนเวียดนามถึงกลับต้อนรับทำไมรัฐบาลถึงกลับต้อนรับสหรัฐอเมริกากลับมาในฐานะพันธมิตรใหม่ นั่นก็เพราะว่า ศัตรูของศัตรูคือมิตรไงครับ เมื่อเวียดนามต้องการจะคานอำนาจกับจีน เวียดนามรู้ว่าตัวเองเนี่ยไม่สามารถจะมีอำนาจทั้งทางการทหารหรือเศรษฐกิจที่จะไปสู้กับจีนได้ตรงๆ เวียดนามก็จึงอาศัยศัตรูของศัตรูก็คือ สหรัฐอเมริกาเนี่ยเข้ามาช่วยคานอำนาจ เช่นเดียวกันกับฟิลิปปินส์และก็อีกหลายประเทศที่ สหรัฐอเมริกาเนี่ยกำลังมองว่ามีหลายประเทศในอาเซียนเนี่ยที่ไม่ต้องการอยู่ใต้อิทธิพลจีน แต่ขณะเดียวกันก็ โอเคอาจจะไม่ได้happy อะไรกับชาติตะวันตกมาก แต่ว่าก็ต้องการคานจีนดังนั้นศัตรูของศัตรูคือมิตรที่ดี เรื่องนี้ก็เป็นบทเรียนให้เราเห็นนะครับว่าการเมืองระหว่างประเทศเนี่ยไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวร ขึ้นอยู่กับผลประโยชน์ของคนในชาติว่าสุดท้ายแล้วประเทศนั้นน่ะจะได้ผลประโยชน์อะไรมากที่สุด หลายครั้งเนี่ยศัตรูของศัตรูก็คือมิตรได้ แล้วก็การนำศัตรูของศัตรูเข้ามาเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าประเทศเหล่านั้นเนี่ยจะนิยมชมชอบประเทศ ที่เป็นศัตรูของศัตรู เช่น กรณีเวียดนามเนี่ยอาจจะไม่ได้ชมชอบสหรัฐอเมริกามาก แต่เพื่อการคานอำนาจกับจีนเนี่ยก็จำเป็นต้องที่ต้องเอาขั้วอำนาจอีกขั้วหนึ่งเนี่ยเข้ามาคานอำนาจกัน ดังนั้นนี่คือเกมการเมืองระหว่างประเทศนะครับ ที่คนไทยจำเป็นจะต้องรู้และเข้าใจและรู้เท่าทันสิ่งเหล่านี้ไว้ครับ ฝากทิ้งท้ายไว้สักนิดนะครับ ตอนนี้นะครับกลุ่ม Up for Thai นะครับกับโครงการต้องรอดนะครับ เป็นกลุ่มจิตอาสาที่ช่วยเหลือประชาชนที่รับผลกระทบจากโควิด -19 อย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อช่วยลดการเคลื่อนย้ายของประชาชน และก็ลดความเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อ สำหรับท่านใดนะครับที่ประสงค์จะบริจาคให้กับต้องรอดกลุ่ม Up for Thai สามารถติดต่อได้ตามภาพที่ปรากฏดังนี้ครับ